สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมกิตตินะครับบนช่องกิตติ คนคำนวณ แนวทางหวยลาวนะครับ เมื่อวานผมได้ ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็มาทำ ก็ขออนุญาตรอ มาแล้วมา มาหลายท่านแล้วนะครับ มาสี่ท่านแล้วนะครับผม ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการ นะครับ อินเทอร์เน็ตผมทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย แนวทางหวยลาววันนี้นะครับแนวทางหวยลาววันนี้ ก็ จะมาพูดมาคุยถึงแนวทางหวยลาวนะครับ เมื่อวานนี้ผมไลฟ์สดไปนะครับแล้วก็มีคน มีท่านผู้ชมได้ตามเป้านะครับ ได้ตามเป้าหมาย ที่วางไว้นะครับวันนี้ก็จะ มาทำตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับแล้วผมก็จะพยายามจะไลฟ์สดในทุกๆวันนะครับบน YouTube เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หวยลาวนะครับงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ย งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมา คือ เลขสี่ตัวเนี่ยหนึ่งเก้าหกหนึ่งเนาะ ซึ่งผมก็แบ่งปันไปบน YouTube เหมือนกันนะ ก็เข้าอยู่นะเลขผมเข้าเลขหนึ่ง รูดหนึ่งอยู่นะนะครับ แสงไม่ค่อยดีอ่ะ เปลี่ยนมุมดีกว่า โอเค โอเคนะครับเข้ามาแล้วหกท่านนะครับนะ เข้ามาแล้วหกท่าน ขอบคุณด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ หนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะสำหรับหวยลาว นะในวันนี้เป็นตัวไหนก็มาดูกัน เสียงชัดหรือเปล่านะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะครับ <coughs> นะครับขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกล้องหลัง สักครู่นะครับผม มองมองฝ้าไปแล้วกัน <laughs> นะ กล้องมันแพนไกลเหลือเกินนะครับผมขอแพนกล้องไปนิดนึง สวัสดีด้วยครับผมมีพี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนกิตติคนคำนวณมาแล้วเด้อ นะครับ แนวทางหวยลาวมือนี้นะครับนะ แนวทางหวยลาวมือนี้เด้อ เลขคาดการณ์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า งวดที่ผ่านมานะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาคือเลขคาดการณ์ผม เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม กับเขาเลขเก้ากับเลขหนึ่งเขาตรงพร้อมนะนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดแจ้งเตือน ระบบก่อน นะ เพราะฉะนั้นเลขเด่นมือนี้ครับ เก้าศูนย์หนึ่ง นะ ตำแหน่งเด่นในมือนี้ก็คือ เลขหนึ่งกับเลขสามครับ เด่นนะครับ เด่นก็คือเลขหนึ่งกับเลขสามนี่แหละเด้อนะ หนึ่งกับสาม ส่วนเลขรูดนะครับ เลขรูด งวดที่แล้วมันมาทั้งเก้ากับหนึ่งเลยเด้ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามมา เอาเลขสามนะครับรูดสามเด้อผู้ใดมัก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับเด้อ รูดสามครับตัวเด่นคือเลขสามเด้อเด่นเด่นหนักๆคือเลขสาม ส่วนตัวรองคือเลขหนึ่งนะครับ วิธีการง่ายๆคือ รูดสามไปเลยจ้านะ ส่วนสองตัวเน้นๆนะครับบ่ต้องห่วงถ้าหนึ่งกับ ถ้าหนึ่งกับสามยุบเด่นเรียบร้อยแล้วก็เน้นหนึ่งสามนะครับ สองตัว เน้นๆนะครับ หนึ่งสาม สามหนึ่งนะ เลขหนึ่งสิบไปใส่ดอกเพราะว่าเลขหนึ่ง หวยลาวหวยฮานอยนะครับ อย่าว่าแต่หวยลาวหวยฮานอยเลยหวยไทยนะครับ มันสิมีเลขทรงต่ออยู่ตัวหนึ่งอ่ะ ยังยังหน่อยๆตรงสามหมวดที่ต่อกันนะนะครับนะ ส่วนสองตัวเพิ่มเติมนะครับ มุมกล้องมาได้เลย จริงๆแล้วเลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวเนี่ยวินจากเลขห้าตัวจะได้สิบเอ่อได้ยี่สิบห้าชุดเนาะ แต่ที่จะนำเสนอเนี่ยก็คือเฉพาะเลขเด่นสองตัวคือเลขหนึ่งกับเลขสามเนาะ กสิมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสามเนี่ยก็อยู่ในตัวเน้นๆแล้วเนาะนี่ อีกห้าชุดก็คือ อ่า สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า มันบ่มาหวยไทยมันสิมาหวยลาวนะครับเลขสามกับเลขห้านะครับ <laughs> นะ งวดที่แล้วเลขผมมันเด่น เด่นสามกับห้าเด้นะครับ ผมให้ห้าเด่นล่างนะครับให้สามเด่นบน งวดนี้แหละ มันสิมาหวยลาวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามให้กิตติคนคำนวณด้วย นะ ตัวเน้นๆนะสองตัวเน้น ทีนี้นะครับ สามตัวเพิ่มเติม สามตัวเน้นสิ สามตัว เน้นๆนะครับ หนึ่ง สองสาม หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าก็เลขเด่นหวยไทยงวดที่แล้วของผมนะครับ ออกห้าหนึ่งเก้าเสยนะครับ เลขคาดการณ์ห้าตัวนะครับถ้าวินเป็นเลขชุดสามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามมันสีใดอยู่ สิบชุดครับ ตัวเน้นไปแล้ว สามชุดแสดงว่าอีก เจ็ดชุดนะครับอีกเจ็ดชุด สามตัว เพิ่มเติม ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับนะ ผมสิได้มีกำลังใจในการมาไลฟ์สดในงวดต่อๆไปนะ สามตัวเพิ่มเติมกับสีมีเอ่อหนึ่งสองสามไปแล้วหนึ่งสองสี่ ถ้าพูดได้ว่ามันหลายนะครับถ้าใครว่ามันเยอะนะครับก็เอาเฉพาะตัวสีแดงนะ หนึ่งสองห้า สองสามสี่ สองสามห้า สามสี่ห้า อันนี้ผมวิ่งตามลำดับตัวเลขเลยนะ สามสี่หนึ่งมีแล้วนี่สามสี่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง สี่ สี่ห้าสอง นะครับ นี่นะ ภาพชัดป่ะเนาะนะครับถ้าภาพชัดไม่ชัดยังไง แจ้งให้ทราบด้วยนะครับ ทำไมผมดูไลฟ์สดตัวเองแล้วมันไม่ชัดเลย <laughs> อะไรเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับตัวเด่นก็คือเลขหนึ่งกับเลขสามนะครับถ้าจะรูดก็รูดเลขสามนะครับ นะ แนวทางหวยลาววันนี้นะ เลขหวย อย่างที่บอกไว้นะครับ แนวทาง เลขสองตัวเนี่ย มันจะวินได้ทั้งหมด ยี่สิบห้าชุดนะครับเดี๋ยวผมกลับมาวินขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับนะ เลขสองตัวนะครับนะถ้าจะวินจากเลขห้าตัวมันจะได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดเนาะผมวินไปแล้วสิบชุดนะครับจากเลขตัวเลขเด่นเนาะผมจะวินเพิ่มเติมให้อีกนะครับ เป็นชุดเต็มเนาะ ทำไมมันเยอะจัง ยี่สิบห้า ชุดนี่สำหรับผมผมไม่เยอะนะเวลาผมนำไปใช้งานนะครับ ผมนำไปใช้งานทั้งยี่สิบห้าชุดเลยนะ เลขยิ่งเยอะความเสี่ยงยิ่งน้อยนะครับ <laughs> นะเลขยิ่งเยอะความเสี่ยงยิ่งน้อย สองตัวเต็มมันก็จะเหลือเลขสองเนาะก็จะมีสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้านะครับ อีกตัวสุดท้ายคือเลขห้านะครับห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้าครับผมตามนี้ ตามนี้เลย สำหรับแนวทางหวยลาวในวันนี้นะครับ ส่วนถ้าใครบอกว่ามันเยอะจังดูที่ตัวเลขสีแดงนะครับ ตัวหนังสือสีแดงนะครับตัวเลขสีแดงคือตัวเน้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ หรือไม่ก็ในวงกลมนั่นแหละผมเน้นให้แล้วนะ เลขสามตัวก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้านะครับ ในส่วนของตัวเน้นนะ ส่วนถ้าใครอยากจะรูดแนะนำให้รูดสามเลยนะครับ รูดจบทุกอย่างครับผม ซื้อหวยมีสองอย่างครับมีถูกกับไม่ถูก เพราะฉะนั้นถ้าอยาก <laughs> เพราะฉะนั้น เอ่อมันก็เสี่ยงก็จริงแหละครับ ความเสี่ยงมันสูงนะครับ ระหว่างถูกกับผิดเนี่ย ความเสี่ยงที่จะผิดหวยมันมีเยอะกว่าการที่จะถูกเพราะฉะนั้น วางแผนนะครับต้องวางแผนก่อนจะเล่น ว่าจะเล่นยังไง <laughs> นี่มีวิชาการซะงั้นนะครับ ผมจะไลฟ์สดจนถึง เอ่อ เที่ยง นะครับ เที่ยงครึ่งนะเที่ยงครึ่งนะเผื่อมีท่านผู้ชม ใหม่ๆเข้า ตอนนี้ผมไลฟ์สดไปแล้ว สิบหกนาทีแล้วนะครับ เหลืออีกสิบห้านาที โอ้เที่ยงยี่สิบแล้วนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไป เมื่อวานทำไม ทำไมคนเยอะจัง <laughs> วันนี้นะครับนะวันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้โอเค เดี๋ยว เปลี่ยน กลับไปกลับมาแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังกลับไปกลับมาแล้วกันนะมาคุยกันก่อน เลขลาวนะครับหวยลาววันนี้ เลขคาดการณ์ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวเด่นก็คือ เลขหนึ่งกับเลขสามนะครับ ถ้าจะรูดแนะนำให้รูดสามนะครับ ถ้าจะรูดแนะนำให้รูดสามนะครับผม ถ้าเป็นสองตัวเน้นๆก็หนึ่ง สามนะครับหนึ่ง สามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับนะพ่อแม่พี่น้องอย่างน้อยๆก็ขอจากยี่สิบไลค์ภายในสี่สิบนาทีในการไลฟ์สดนี่เนาะ นะครับ จากยี่สิบไลค์นี่สิได้มีกำลังใจในไลฟ์สดในครั้งต่อไปเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับยอดไลค์ นี่นะครับ แนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตัวเด่นก็เลขหนึ่งเลขสาม ถ้าจะรูดแนะนำให้รูดสามนะครับแต่หนึ่งนี่ก็มา ขออนุญาตดูก่อนว่าหนึ่งมันมากี่งวดแล้วเนี่ย แต่หนึ่งก็มาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะ นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับนะ ท่านใดเลขไม่มีเพิ่มเติมไปจากนี้นะครับเลขของกิตติ คนคำนวณมีเพียงเท่านี้นะครับ สามารถแคปหน้าจอ แล้วก็ ไว้ไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นก็ได้นะครับเนาะเพราะเลข ก็เลขอาจารย์หลายอาจารย์จริงๆ <laughs> ต้องบอกตรงเลยว่าเลข คนใบ้หวยวันนี้ก็เยอะเยอะมากนะครับยิ่งโซเชียลมันใช้ได้ง่ายเนาะใช้งานง่ายขึ้นนี่ มีหลายสำนักเหลือเกินนะครับ แต่ก็เลขมันไม่ไปไหนหรอกมันเลขมีแค่สิบตัวเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ <laughs> นะ ผมก็จะไลฟ์สดอย่างนี้ไปจนถึงเวลาที่ผมกำหนดไว้เนาะเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่ง ใครที่ยังไม่เข้ามานะครับผมก็จะฝัง stream สดไว้ให้ดูย้อนหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ งวดที่แล้วก็แตกเลขหนึ่งนะครับงวดที่แล้วแตกเลขหนึ่งทั้งบนทั้งล่างเลยวัน วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะแตกเลขหนึ่ง นะครับ ผมก็ฟันทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแต่ผมเล่นไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมไม่ใช่สายเล่นนะครับนะครับไม่ใช่สายเล่น เป็น เป็นสายคำนวณโดยโดยบังเอิญนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีเลขหนึ่งติดมาด้วยแหละงวดนี้นะครับ นะ แต่ตำแหน่งที่เด่นที่สุดก็คือเลขสามนะครับในวันนี้นะในวันนี้ สำหรับหวยลาว ก็เลยจับมันคู่กันซะหนึ่งสามสามหนึ่งนะมันออกอาจจะออกหนึ่งสาม เออ บนเลขสี่ตัวที่ออกก็คือหนึ่งสามสามหนึ่ง เป็นไงล่ะ นะครับผม ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับตัวเลขสีแดงก็คือตัวที่เน้นๆเลยนะเพราะตัวเลขเต็มหน้ากระดาษเลยใช่ไหมล่ะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจแนวทางในการแบ่งปันของผมเนาะ เลขมันเยอะครับเต็มหน้ากระดาษเลยนะครับแต่ว่า ตัวที่เน้นๆก็ตัวเลขสีแดงนะครับ มีไม่กี่ตัวหรอก สองตัวเน้นๆก็สามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ สามตัวเน้นๆก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้านะ นอกนั้นก็คือตัวรองนะครับ ตัวสีน้ำเงินน่ะ ถ้าเล่นในกรอบตัวสีน้ำเงินนะครับด้วยนะครับ ผมก็ใช้งานแบบนี้แหละนะครับ ถ้าไม่รูดนะ ถ้าวันไหนไม่รูดงวดไหนไม่รูดเนี่ยผมก็ใช้งานหมดเลยเนี่ย ถ้าแตกสองตัวสามตัวมายังไงก็กำไรนะครับ เข้าสองตัวบนหรือล่างอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็กำไรแล้วนะครับ แต่ถ้าจะปลอดภัยสุดๆรูดเลยครับ แต่ว่าเลขมันมี เลขมันมีสิบตัวนะครับนะ เลขมันมีสิบตัวมัน มันมีโอกาสเด่นได้ได้สี่ตัวเนาะหวยลาวเนาะ คือเราเล่นเลขสี่ตัวกัน นะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ก็คือสี่ในสิบตัวเนี่ย ต้องเป็นเลขสามนะถึงจะรูดถูกนะครับนะ แต่เลขเด่นผมไม่ค่อยพลาดหรอกนะครับเลขรูดผมไม่ค่อยพลาด ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ถามว่าห้าสิบ ห้าสิบไหม พูดอย่างนั้นก็ได้แต่ ตั้งแต่ทำ ตั้งแต่ทำมาเนี่ย เลขเด่นผมค่อนข้างจะ แม่น นะครับแม่นกว่าเลขสองตัว <laughs> นะครับเลขรูดด้วยเลขรูดกับเลขเด่นตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ เลขรูดผมค่อนข้างจะแม่นนะครับ แค่ห้าสิบ ห้าสิบผมก็โอเคแล้วนะ มีโอกาสเลขรูดเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็โอเคแล้ว อาทิตย์หนึ่งมีสามงวดนะครับ สองอาทิตย์ก็หกงวดนะ ภายในสองอาทิตย์เนี่ย รูดเข้าสักสามครั้งเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อนะ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับนะ ตัวสีแดงนะครับถ้าใครบอกว่ามันเต็มหน้ากระดาษแล้วมันเยอะนะครับ ผมจัดให้แล้วนะตัวสีแดงคือตัวเน้นนะครับ ตัวสีแดงคือตัวเน้นเน้น ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อในการเผยแพร่ครั้งต่อไปนะครับ ใครอยากได้หวยฮานอยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูใน ช่วงถัดไปนะครับนะในคลิปถัดไปนะครับ เที่ยงครึ่งวันนี้มันวันทำงานเนาะวันทำงาน คนน่าจะว่างช่วงเที่ยงนี่แหละผมก็เลยกะว่าจะไลฟ์ช่วงเที่ยง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลขคาดการณ์ในงวดนี้นะครับในวันนี้เนาะ ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสามนะครับ ถ้าจะรูดแนะนำให้รูดเลขสามเนาะ นะครับสองตัวเน้นๆก็คือหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สองตัวเพิ่มเติมหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สามมันก็ตัวเน้นนั่นแหละนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านะ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้านะครับแล้วก็สามตัวเน้นๆนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้านะครับ สามตัวเพิ่มเติมนะครับเพราะเลขห้าตัวเนี่ยวินเป็นเลขชุดสามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้ทั้งหมดสิบชุดเนาะ ตัวเน้นมีแล้วสามชุดนะครับตัวเพิ่มเติมก็เพิ่มมาอีกเจ็ดชุดนะรวมกันก็เป็นสิบชุด หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า สอง สาม สี่ สอง สาม ห้า สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สองนะครับ ส่วนด้านล่างคือสองตัวเพิ่มเติม เพราะตรงเนี้ยอ่ะสองตัวเต็มนะครับเพราะตรงนี้ก็คือ ดึงมาจากเลขเด่นนะ ก็จะเป็นสิบชุด อีกสิบห้าชุดที่เหลือก็จะเป็นเลขสองเลขสี่เลขห้านะครับพอวินได้แล้วก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้านะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้านะครับตามนี้ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ใครเข้ามาไม่ทันไลฟ์สดนะผมก็จะฝัง stream สดไว้อยู่ นะครับก็ได้ครบกำหนดเวลาที่ผมจะ ที่ผมวางแผนไว้ว่าจะไลฟ์สดถึงเที่ยงครึ่งนะครับนะ ก็ครบเวลาผมแล้ว ขอบคุณทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับ ที่ยังดูอยู่นะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับ เจอกันในคลิปหวยฮานอยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย